นี่ครับเพิ่นกำลังสร้างนะครับเนาะ เพิ่นกำลังจะสร้างพญานาคตัวใหญ่นะครับเนาะเพราะว่าอ่าที่มาที่ไปจังใดผมบ่ทันได้ถามนะครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันนะครับเนาะว่า เป็นแบบใดเนาะครับเนาะไป ครับก็มาตอนนี้ก็มาที่ปู่นาคานะฮะย่านาคีนะครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ่าเลขขันน้ำมนต์เพิ่นเนาะครับเนาะว่า อ่าเพิ่นให้ตัวใดเนาะครับเนาะ นี่ครับเนาะครับเนาะมาเบิ่งอ่า ปู่เพิ่นให้ตัวใดครับกับย่านะครับเนาะ นี่ครับนี่เนาะขันน้ำมนต์นะครับเนาะขันน้ำมนต์กับปู่เนาะครับเนาะ ครับทางทุกคนก็ ทางทางเอ่อผมให้เบิ่งทางนี้ก่อนนะครับเนาะ ให้เตียวเด้อครับเด้อนี่ครับตัวรับแฟนคลับทุกผู้ทุกท่านนะครับเพื่อปู่กัญญาที่ให้โชคให้ลาภนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาสักการะ ปู่กัญญานะครับก็ ปู่กัญญาสิ่งใดที่ลูกหลาน ทำผิดพลาดไปก็ขออภัยนะเด้อครับเด้อปู่ญา นะครับเนาะปู่ญาใจดีครับปู่ญาเพิ่นให้มาถ่ายทำเนาะครับเนาะขอบคุณอ่ามาเบิ่งทางนี้น้ำครับเนาะทางนี้จะชัดนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนี่ครับนี่ นะครับเนาะ เบิ่งเอานะครับเนาะ ว่าขันน้ำมนต์ของปู่ย่าเพิ่นให้โชคลาภตัวใดนะครับเนาะมาเบิ่งนำกัน นะครับ นะครับขออนุญาตเด้อปู่เอ้ยเข้ามาตรงกลางๆหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับ เบิ่งได้ครับนี่ครับ ของปู่ย่านะครับเนาะ ปู่ย่านะครับเนาะ นี่เด้อครับเด้อนี่คือปู่กัญญานะครับเนาะ นี่ครับ อ่างวดที่แล้วนะครับเนาะเพิ่นให้ สามตัวเลยว่าซั่นว่าหกหกหนึ่งเนาะครับ อ่าเพิ่นกำลังสร้าง ใหม่นะครับ ช่วงสร้างเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภนะครับเนาะ มาพิจารณาเอานะครับเด้อ นะครับ นะครับ ขออนุญาตเพิ่นนะครับขออนุญาต ขออนุญาตเพิ่นเลย ครับเดี๋ยวที่มาช่วงมีช่วงบวงสรวงแล้วก็สิมาถ่ายทำให้อ่ะพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับนี่ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเห็นตัวใด ขันน้ำมนต์ ให้แฟนคลับพี่น้องเบิ่งนะครับนะว่าตัวลงเดือตัวใดนะครับ ปู่นาคาย่านาคีนะครับ เห็นตัวใดก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ถ้าเพิ่นให้โชคให้ลาภนะครับเนาะนี่ ปูขาวนะครับเนาะ ขออนุญาตนะครับปู่ย่า ขอโชคขอลาภให้ลูกหลานเด้อลูกหลานทุกข์ลูกหลานยากหลาย เนาะ สิ่งไหนที่ลูก อ่าเฮ็ดหยังผิดพลาดไปก็ขออภัยเพราะลูกหลานมาทันหูเนาะครับเนาะ นะครับดูเต็มๆนะครับ ให้พิจารณาเอานะครับเนาะ เดี๋ยวเอาขันนี้เบิ่งเต็มๆเราไปเบิ่งอีกอ่าขันหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับเนี่ยเห็นตัวไหนนะ คอมเมนต์ได้เด้อครับเด้อคันเห็นนะครับเนาะ เบิ่งอีกขันหนึ่งนะครับ นี่ครับ เบิ่งเอานะครับเด้อ ขันน้ำมนต์ครับขันน้ำมนต์นะครับเด้อพี่น้องเอ้ย ให้เตียวเด้อครับเด้อ นะครับเนาะ
หางยายให้ไปแล้ว
เรามือเล็กหยอกอยู่ไหม
นะ
เราเรามือเล็กหยอกอยู่ไหม
อืม
วันที่นั่นละวันที่สามสิบจะมา
เออเขาจะชอบทำวันที่สามสิบสามสิบเอ็ดนั่นแหละ
มันเดือนนี้มีสามสิบ
สามสาม
สามสิบสามสิบเอ็ดน่ะ
สามสิบ
สามสิบมาจะมาอยู่วันที่
อ๋อ
ฉันไม่ชอบทำมันน่ะ
สามสิบ
ออกทุกทีแหละในดอกน้ำมนต์ออกทุกงวด
เสียดายว่ากูก็ได้บอกมา
ออกทุกงวดบ่ครับ โอ้ย
มา
กำลังหูกำลังหูเนี่ยครับคัน
เนี่ย
ครับผมก็อยู่บ้านหวานแล้วแต่ว่า ผมกำลังหู
หวานบ้านหวานก็มารักษากันยาหลายเลย
บ่ครับ
เออ
เพราะว่า
นี่เพิ่นก็อยู่บ้านเทียน
เพราะว่าผมเฮ็ดเกี่ยวกับอันนี้นะครับ
ยูทูบ
ครับ นี่นะครับ เบิ่งเอานะครับเด้อในขั้นที่สองนะครับเนาะ ท่านผู้ใดเห็นก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนั้นนะครับเนาะครับเนาะ อืม ยายมาหดน้ำมนต์แต่มาอาบมาอาบน้ำมนต์เนาะ
อาบน้ำมัน
อาบน้ำมนต์อ๋อ อาบน้ำมนต์กับปู่
ยาพวกปูตีสูกับยานี่ละมาอาบมารักษาน้ำพุนี่ละ
อ๋อปู่ศรีสุโธกับย่า
จ้า
ปู่ศรีสุโธกับย่าหยังเนาะ
ยาประตู
ปูนาคาย่านาคีปู่ศรีสุโธคือพ่อ
ปูญาปูนาคานานาคี
พ่อของย่าท่าน
พ่อของย่า
เออ
ท่านเป็นลูกของ
ปู่นาคาย่านาคี
เออ
ท่านเป็นลูกของปู่ศรีสุโธ
อ๋อครับครับนี่แหละครับคือบุญวาสนาได้มา
ปูนา
เห็นแล้วนะครับเนาะนี่ครับ
ขอเอา
ขอเอาครับขออยากได้หยังขอเอาว่าซั่นว่า
จ้าจ้า ได้ยังขอเอาเอออันนี้ก็ขอเอาขอถึงโลกอันเบิดโลกเบิดญาติโลกค้าขอถึงโศกถึงหมานหมดนั่นละจะได้มาสร้างซอยเพิ่นเนี่ย
อ่า ขอ แม่นอยู่
น่ะ
เนาะ เออ
เออ อ่าถูกปูนาคาอันปูนาคาญานะปูนาคีนาปูนานาคาเอ้ยเบิดโลกเบิดญาติโลกค้าเด้อ
เออ
ขอโศกขอหมานน้ำเนี่ย
อืม ขอโชคขอหมานเนาะมาขอโชคขอลาภนำเพิ่นนี่ละ
เออ ขอโศกขอหมานน้ำห้านังก็จะได้มาสร้างซอยเพิ่นด้วยถือเลยก็ถ้าบ่ถือก็มาสร้างเท่าละนิดละน้อยมาใส่
นะครับ อืม
หยอดตู้ให้อยู่
เอ่อ
บ่ได้ใส่หลายดอกมันก็พัน โลกพันหมาน โอ้ยกันวันนึงนี่มาหาเพิ่นก็จะได้ถือยุ่นแล้วสามตัวเพิ่นแม่
สามตัว
เพิ่นเฮ็ดหยังให้อยู่บ้านก็ออกให้โคกตัวเดียวเนาะ
บ่
อยู่บ้านน่ะไปเฮ็ดอยู่บ้านน่ะ
ทำน้ำมนต์ให้
หก
ออกไปทำน้ำมนต์อยู่บ้านน่ะออกหกเต็มกระติกเลย
หกหก อ๋อ
วันนี้โอ้ยเอาตัวไหนใส่หกตัวเดียวบ่เห็นมีคู่เนาะว่าซั่น
อืม
โอ้ย
หกตัวเดียวบ่เห็นมีครูเตี้ย
เออมันก็หกศูนย์หกหนึ่งเราก็แล้วเนาะ
<laughs>
โอ้ยมันบ่มีสูกมีหมานเนาะคนมันบ่ทันเบิดใส่เบิดเบิดเบิดทุกเบิดสู
เอ อ เออเพิ่นให้หกหกหนึ่งว่าหั่นเนาะสามสามตัวซั่นน่ะป๊าดมาบ่ทัน
จ้ะ เออ ยังว่าบ่ได้มามื้อนั้น
นะครับ
บังเอิญไปเกี่ยวเขารถเกี่ยวเขานั่นแหล้วมันรถไปเกี่ยวเขามาหาเพิ่นแล้วเพิ่นมา
เพิ่งมาหาเพิ่นครั้งแรกเนาะมื้อนี้เนาะของแอดแอดก็มาหาเพิ่นครั้งแรกนะครับเนาะ
อืม อืม เออ
สำหรับผู้ใด
อืม
อ่าเดี๋ยวค่อยติดตามอีกทีนึงก็คือวันที่สามสิบนะครับเนาะ
เออวันที่สามสิบที่มาหาเพิ่นอยู่มา
อืมวันที่สามสิบเพื่อเพิ่นจะให้โชคให้ลาภลูกหลานเนาะ
มาเบิ่งนั่นนะเพิ่นอยู่ หาเพิ่นให้โชคให้หมาเนี่ยหมาน
นะครับ
ได้มาสร้างนั่นนั่นน้ำซอยเพิ่นอยู่ว่า
แม่นครับแม่น
เดี๋ยวนี้ก็สร้างไปเที่ยวละนิดละน้อยอยู่บ่ทันได้โชคใหญ่
<laughs>
มาถึงหยอดตู้ให้เพิ่นอยู่เที่ยวละยี่สิบสามสิบอยู่
นะครับ นะครับเนาะ
เออ
มาเบิ่งด้วยนำกันนะครับพี่น้องทั้งหลายนะครับเนาะ แล้วแอดก็ อ่าสิ่งที่ดีก็มาให้แฟนคลับนะครับอ่าเพื่อเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
เห็นยัง เพิ่นให้เพิ่นให้ยัง
เมื่อเพื่อแบ่งปันนะครับแบ่งปันนะครับแบ่งปันนะครับแบ่งปันแฟนคลับทุกท่านนะครับผมนะครับเนาะ
จ้า
สำหรับสไตล์ ธนากรก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับอ่า
เราเอา
พ่อปู่กับ ย่านะครับที่ให้อ่า ให้ตัวเลขงามๆนะครับเนาะให้ อ่าลูกหลานได้เบิ่งนะครับสำหรับปู่กับย่านะครับเนาะ นี่คือปู่ย่าขออนุญาตลูกหลานผิดอันใดไปก็ขอปู่กับย่าอนุญาต
บ่ได้ข้ามได้เกินหรอก
บ่ได้การเกิดนะครับเนาะก็มาขอ
เออบ่ขาดขอความดีความงามนี่ล่ะ
ขอความดีขอโชคขอลาภขอให้ช่อง
ขอโชคขอมา
ขอให้ช่องลูกหลาน
เออ
อยู่แถวบ้านนี่แหละครับ ช่องสไตล์ ธนากรให้ดังๆปังๆนะครับเด้อปู่กับย่า
เออ
นะครับลูกหลานก็ขอ
เออเอาเอาเอา เพิ่นยังไปเฮ็ดหม่องไหนเพิ่นยังโรงเรียนโอ้ยปู่ย่าน่ะ
นะครับเนาะ นะครับเนาะ
ทานกับปู่สุดๆอันปู่ย่าน่ะมีเลยอยู่
เออ นี่ครับ คือปู่ย่านะครับ
อืมปู่ย่า
เพิ่นให้ให้โชคมาให้โอ้ยสามตัวตรง
โอ้ยสามตัวมันเราบ่มีดวงจริง
เต็มเต็ม บ่มีดวงกับเพิ่นเดี๋ยวเจ้าเจ้ามาบ่ทันเตี่ย
นะ มันมาบ่ฮอด หึ
เจ้ามาบ่ทันบ่ครับ
มันเกี่ยวเขารถเจ้าลงเกี่ยวเขาเลย
โอ้ โห
ไปเบิ่งเขาเกี่ยวเขาอยู่ในนาซั่นแหล้วมันบ่ได้มา
ว่าครับ อ๋อ
รถลงเกี่ยวเขาอยู่ในนาน่ะ
ครับ
เขามีว่าสิมาอยู่โอ้ยเขาไปเกี่ยวเขาให้รถเขาไปตรวจเกี่ยวเขาในนาอย่างนี้แหล้ว
อืม ให้เบิ่งเลยครับเด้อจับเอานะครับเนาะพอปู่เพิ่นให้แล้วก็เห็นชัดอยู่เลยครับเนี่ย
โอ้ย
นะครับเนาะเห็นชัดอยู่ครับไปจับเอาเด้อครับเด้อแฟนคลับทุกผู้ทุกท่านนะครับเนาะ อ่า
เห็นยังบ่เนี่ยเห็นยัง
เห็นแล้วครับ นี่แหละครับเราแบ่งปันนะครับ นะครับ นี่นะครับเนาะ ครับสำหรับอ่า คลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่นี้นะครับเนาะขอให้แฟนคลับทุกคนโชคดีมีชัยนะครับเนาะกับปูกับยานะครับ นี่นะครับเนาะเดี๋ยวมา นี่ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สไตล์ ธนากรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่นี้นะครับ สวัสดีครับ